ชมแม่มด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็มีน้องที่มาแสดงด้วยนะคะ ก็ชื่อน้องพลอยค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องอะไร
หนังเรื่องแม่มดค่ะ
ผู้ใช้อำนาจวิญญาณร้ายใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เรามาเริ่มเล่ากันเลยเนาะ แม่มดคือกลุ่มคนที่เคารพบูชาซาตาน และใช้เวทมนต์โดยอาศัยความช่วยเหลือจากวิญญาณชั่วร้าย แม่มด แม่มดมักจะมีรูปร่างหน้าตาที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่ไม่สามารถมีทายาทได้ มีอายุยืนยาวเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยปี แม่มดส่วนมากมักจะพบกับจุดจบที่สยดสยองและทรมาน เพราะใช้เวทมนต์จากสิ่งชั่วร้าย และได้รับผลกรรมที่ตัวเองทำไว้ ตำนานของชาวยุโรปกล่าวว่าคนที่กลัวแม่มดสามารถหลบหลีกได้ด้วยการอยู่แต่ในบ้าน โดยเฉพาะในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง หรือคืนที่พวกแม่มดมีงานชุมนุมประจำปีนะคะ นอกจากนี้พวกแม่มดยังประกอบอาชีพรับจ้างโดยไม่คำนึงถึงคุณธรรมใดๆทั้งสิ้น ขอเพียงมีคนว่าจ้างแม่มดก็จะจัดการเหยื่อให้มีอันเป็นไปตามความต้องการของผู้จ้าง วิธีการนิยมก็คือสร้างหุ่นจำลองขี้ผึ้งขึ้นมานะคะ ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าแม่มดใจร้ายมากจริงๆ
แม่มดมีจริงไหมคะ
มีจริง
อยู่ที่ประเทศอะไร
ประเทศ
ยุโรปยุโรป
อยู่โลก
เห็นไหมคะ น้องเขาเก่งนะคะ ก็ก็มีอีกนิดนึงนะคะ สร้างหุ่นจำลองจากนั้นก็เอาเข็มปักตามอวัยวะต่างๆ ทีละเล่มเล่มเล่มครบ สิบสาม เล่มเมื่อไหร่ เหยื่อก็จะตายเมื่อนั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นผีอะไร
ผีกระสือ
ซอมบี้ ซอมบี้
ผีซอมบี้
ผีซอมบี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ลืมลืมกดไอ้นี่นะคะ ช่องแปดค่ะ
บาย
บ๊ายบาย